พี่ปานีสวัสดีครับวันนี้ผมต้องพูดเพราะว่าผมมาสังเกตมานานแล้วหลายๆเรื่องเลย หลายๆเรื่องเลย ถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้วครับพาลูกไปกินข้าวมาพานนจุนกับเทพัฒน์และครอบครัวไปทานข้าวมาอาเป้าสวัสดีครับ นะครับพี่มนทาสวัสดีครับ ครับพี่มนทาเข้าใจครับอันนี้เข้าใจ แต่สิ่งวันนี้สังคมรับไม่ได้เลย พี่เจเอ็มสวัสดีครับ พี่ลีสวัสดีครับนะ พี่โสภิตสวัสดีครับ แม่แม่ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ผมด้วยวันนี้ผม ผมต้องพูดนะพี่มิตรสวัสดีครับ <laughs> กินปลาดีฝ่าฟางนะพี่มิตรสวัสดี โอ้ยพี่มิตรผมปวดหัวมากเลยพี่มิตรวันนี้พี่มิตรผมรู้อะไรหลายๆอย่างเลยนะพี่มิตรสลอ พี่ดีซ่าสวัสดีครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนผมผมจะได้พูดทีเดียว และสิ่งที่ผมคิดกับน้องบูมอ่ะมันเป็นจริงนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟรีฟังนะครับ พวกเราคิดกันมาตลอดแต่พวกเราก็นิ่งนิ่งดูนิ่งเพื่อดู นะครับนิ่งเพื่อดูอะไรบางอย่างแต่วันเนี้ยมันก็เป็นข้อพิสูจน์อะไรชัดมากมากขึ้นนะครับ อาหารหมาต้องเข้าแล้วนะครับอาหารหมาต้องเข้าแล้วนะครับนะอืม อาหารหมาต้องเข้าแล้วนะครับนะอืม นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าสู่นิทานเลยแล้วกันเพราะว่ามันมีเรื่องยาวมากที่ผมต้องพูดเนี่ยสองพี่น้องเนี่ย เราสู้ฝ่าฟันมาด้วยกัน ผมเป็นคนหาหลักฐาน กุมารแคะนะครับเป็นคนที่เรียบเรียงบทละคร กุมารแคะเป็นผู้กำกับ ผมเป็นคนที่ลงดูสถานที่ถ่ายทำนะครับวันนี้แบงแรกมันก็สำเร็จไปแล้ว แต่ทุกคนเอะใจไหมครับ ทุกคนเอะใจอะไรกันไหมครับ เอะใจอะไรกันไหม ผมเอะใจแล้ว ทั้งๆที่คุณมีภาพแมคโคร และมีภาพคนขุดสระ ตั้งแต่ทีแรกทำไมพวกคุณไม่ให้เรา ทุกคนเอะใจกันไหม ผมบอกเลยว่าพวกผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะครับกับเรื่องแมคโครนะผมกับกุมารแคะ ไม่ได้ตื่นเต้นเลยเรื่องแมคโคร กุมารแคะกับด่ากลับสังเกตไหมทุกคนสังเกตไหมว่าทำไมกุมารแคะถึงฟาดกลับเรื่องแมคโคร ว่าเคมผลงานทุกคนเข้าใจอย่างคำว่าเคมผลงานที่กุมารแคะวันนี้ผมได้เข้าใจเลยว่าสิ่งที่กุมารแคะเนี่ยออกมาฟาดเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาฟาดด้วยมันเอาหลักฐานมาให้ ต้องนานทำไมมึงไม่ให้ผมถามตรงนี้หน่อย ไอ้แมคโครเนี่ย แต่ถามว่ามีแมคโครช่วยได้ไหม หรือถ้าไม่มีแมคโครช่วยได้ไหมผมไม่ได้สนใจกับแมคโครกันเลย ถามแล้วเอ็ดได้เลยถามน้องชายผมไม่เลยว่าเรื่องแมคโครเนี่ย ไม่มีแมคโคร อีดำก็เข้าคุกอีดำก็โดนถูกตัดสิน อีดำก็ผิด แต่ผมเอะใจว่าทำไมแมคโครถึงมาตอนท้ายและแมคโครผมบอกให้ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเลย และทำไมแมคโครมึงถึงเอามาให้ตอนหลัง ต้องนานมึงทำไมไม่ให้ทุกคนเอะเอะใจไหมผมถามหน่อย ผมถามหน่อย ทุกคนเอะใจไหม วันนี้จะเป็นบททดสอบมึงกูชี้เป็นชี้ตุยให้มึงเลย ถ้ามึงดูไลฟ์นี้อยู่ไหลพระนคร ทนายไหลกูนี้กูไม่ได้มาซ้ำเติมมึงแต่วันนี้ ถ้ามึงอยากมีที่ยืนในโซเชียลกูมีข้อเสนอกับมึง และมันเป็นบทพิสูจน์สำหรับมึงเลย นะครับ กูรู้ไอ้ที่สามแปลงนั้นน่ะพวกมึงซื้อพร้อมกันหมด ในยามที่พวกมึงมีความสุขกูเป็นคนหาข้อมูลกูรู้หมด ที่แปลงแรกของไอ้ดำตรงกลางของไอ้นกฮูกตรงริมของมึงกูรู้แต่พวกกูเนี่ยยังให้เกียรติใครบางคน ก็คือพ่อกับแม่มึง วันนี้จะเป็นบททดสอบของมึงเลย นะ ผมยื่นข้อเสนอให้กับไหลเลย เอฟ ซี สี่ร้อยกว่าคนเข้ามาเป็นสักขีพยานวันนี้ผมไม่อยากซ้ำเติมมันกับสิ่งที่มันกระโดน สิ่งที่มันต่างๆนานาแต่วันนี้ มึงโกหกสังคมทำไมล่ะ ทำไมอ่ะกูโดนเมโกะฟ้อง กูเสียค่าปรับเท่าไหร่กูออกมาพูดหมด นะครับนิทานสรุปทุกแปลงจะโดนยึดหมดนะครับ รู้เรื่องน้องชาย ทุกคนฟังนะครับมันจะไปผิดอะไรออกมาพูดให้สังคมไม่รับเข้าใจ ถ้าการที่มึงพูดความจริง เอฟ ซี เขาสงสารมึงด้วย ไม่ใช่เขาไม่สงสารแต่วันนี้ เอฟ ซี เขาเนี่ยเขาจับพิรุธมึงได้ตั้งแต่จระเข้เอามาลงเนี่ย ที่ทนายอินฟูเอามาโพสต์เนี่ย แล้วตั้งแต่เช้าแล้วนะครับไอ้ปรากฏโพสต์เนี่ยที่เล่าเขียนเป็นกรเนี่ยพวกกูก็รู้กันแล้ว แต่พวกกูอยากได้ยินความจริงจากปากมึงมึงมีการออกมาพูดบ้างไหม ว่ามึงเสียค่าปรับเท่าไหร่อะไรยังไง มึงอายอะไร ถ้าการที่มึงออกมาพูดให้สังคมพูดความจริงให้สังคมรู้ว่าสิ่งที่มึงโดนเนี่ยมึงโดนเสียค่าปรับ เอฟ ซี เขาสงสารมึงด้วยซ้ำ แต่วันนี้มึงกลับไม่พูดถึงเลยมึงอมพนำอะไรไว้วันนี้กูไม่เข้าใจเลยนะวันนี้กูไม่ได้กูไม่ได้ซ้ำเติมมึงนะวันนี้กูเข้าใจ กูเข้าใจ มึงจะอายทำไมกับสิ่งที่มึงโดนคดีมึงรับสารภาพก็คือรับสารภาพไม่ต้องไปอาย คดีเมโกะกูรับสารภาพเลยกูก็ประกาศแล้วกูรับสารภาพ ก็ทนายบอกสู้ไม่ได้ จริงไหมครับ คดีเมโกะรับสารภาพไปเลยแล้วก็มาบอก เอฟ ซี ว่าเนี่ยผมโดนผมรับสารภาพผมเสียค่าปรับผมชี้แจงหมดนะผมไม่เคยโกหกแม่แม่นะคนอย่างผมไม่มีโกหกผมโดนอะไรผมชี้แจงหมด ความจริงไม่น่าอาย แต่วันนี้สิ่งที่มึงออกมานั่งไลฟ์สดยี่สิบสองนาทีที่มึงไลฟ์สดบนรถเนี่ยนะ มันเป็นการทำลายตัวมึงเอง นะมันเป็นการทำลายตัวเองวันนี้กูขอยืดคำขาดไปหามึงกูไม่ได้ซ้ำเติมมึงไหลแต่วันนี้ห้าร้อยกว่าคนเป็นพยานนะครับถ้าวันนี้ ไหลมาเป็นพยานให้แปลงสอง มึงยังมีโอกาสมีที่ยืนในสังคม
สำหรับ
เป็นพยานให้แปลงสอง มึงยังมีโอกาสมีที่ยืนในสังคม แต่ถ้าวันนี้ มึงไม่มาเป็นพยานให้กับแปลงสอง แสดงว่าวันนี้ในศาลไคฟงมึงสองคนเจรจากันเรื่องแปลงสวนยางด้วย แบบนี้มันเป็นการต้มคนดูหรือเปล่า เป็นการตั้งคำถาม ใครเห็นด้วยครับ เรื่องนี้นะครับ มึงอยากมีที่ยืนกูอยากให้มึงมีที่ยืนในสังคมกูไม่ซ้ำเติมมึงหรอก แต่ถ้าวันนี้มึงมาเป็นพยานให้กุมารแคะกุมารโคงแปลงที่สอง แสดงว่ามึง ยังโอเคอยู่ มึงยังมีที่ยืน แต่ถ้าแปลงสอง มึงไม่มาเป็นพยาน สังคมก็จะตัดสินเอง ตอนนี้มีทางเลือกให้มึงอยู่สองทาง ถ่ายคลิปเหมาะๆแม่ๆกับ มาเป็นพยานให้กุมารแคะกุมารโคง กูมีสองทางให้มึงเลือกสองทางมึงต้องเลือก แต่ถ้ามึงไม่เลือกอะไรเลย สังคมก็จะมองว่ามึงต้มคนดู สี่กอการละคร นะครับอย่าคิดว่าไม่รู้รู้แปลงหนึ่งแปลงสองแปลงสามไอ้ข้างทางเนี่ยสามคนเนี่ย ซื้อกันอย่าคิดว่าไม่รู้รู้ ถ้าเขาไม่เลือกพี่โลตัส ชัดเจนครับ ต่อไปก็ต้องด่าพวกเราเลยนะครับเอาเหอะ มากูพร้อมสู้กับมึงอีกครั้งหนึ่งถ้ามึงกลับมาด่ากูเนี่ยวันนี้ มันทำกับมึงขนาดนี้กูเคยพูดแล้วมันทำกับมึงขนาดนี้มันไม่ได้คิดว่ามึงเป็นน้อง วันนี้ที่สังคมตั้งสองตั้งสังเกตและสังคมสงสัย ว่าวันนี้มึงเข้าอยู่อีสานไคฟงในทานเรื่องนี้มึงเจรจากันเรื่องแปลงสองหรือเปล่าสังเกตให้ดีนะถ้าไอ้เกิบ ยุติหรืออีบานยุติเรื่องสวนยาง ชัดเจน ชัดเจน มีการเจรจากันแต่ถ้าไม่ยุติ ไอ้เกิบไม่ยุติเรื่องแปลงสอง ก็ถือว่าโอเค แต่วันนี้มึงต้องเลือกแล้วไหล